สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูโบก็จะมาสอนใบงานการนับจำนวนนะคะ เป็นการนับจำนวนธงชาติไทยนะคะคำสั่งนะคะ เด็กๆช่วยกันนับจำนวนธงชาติไทย แล้วเติมคำตอบลงในช่องว่างที่กำหนดให้นะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เด็กๆดูภาพธงชาติค่ะธงชาติจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มใช่ไหมคะ คือกลุ่มข้างหน้าและกลุ่มข้างหลังนะคะ กลุ่มข้างหน้าจะมีทั้งหมด3แถว ซึ่งแต่ละแถวจะมีจำนวนเท่ากันนะคะ ส่วนกลุ่มข้างหลังจะมี2แถว 2แถวนี้เท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากันนะคะ แถวข้างล่างจะน้อยกว่าทีนี้คุณครูโบจะพานับนะคะ เรามานับที่กลุ่มแรกกันก่อนค่ะ อันนี้เราจะนับจำนวนธงชาติในแถวแรกก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แถวแรกเรานับได้10ใช่ไหมคะ ทั้ง3แถวจำนวนธงชาติเท่ากันหมดเลย เพราะฉะนั้นเรามานับแถวที่2นะคะ นับทีละ10ค่ะ 10 20 30ธงชาติในกลุ่มแรกนะคะ มีทั้งหมด30อันใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูกลุ่มที่2ค่ะ นับแถวแรกนะคะ นับทีละ1ค่ะ 1 2 3 4 5 ต่อไปแถวที่2ค่ะ 6 7 8 9 มี9ใช่ไหมคะ ทีนี้เอา30และ9มารวมกันค่ะ หรือวิธีง่ายๆค่ะ เด็กๆได้ธงชาติในกลุ่มแรก30ใช่ไหมคะ เด็กๆก็นับเพิ่มไปเลยค่ะ นับในกลุ่มที่2เพิ่มไปนะคะ 31 32 33 34 35 36 37 38 39นะคะ แสดงว่าธงชาติมีทั้งหมด39ใช่ไหมคะ เด็กๆก็เติมเลข39ลงไปในช่องว่างที่กำหนดให้ค่ะ ที่เหลือนะคะอีก3ข้อคุณครูโบจะให้เด็กๆฝึกทำเองนะคะ หลังจากที่เราได้จำนวนของธงชาติในแต่ละกลุ่มแล้วนะคะ ก็จะมีกลุ่มที่1กลุ่มที่2กลุ่มที่3และกลุ่มที่4นะคะ เราก็มาดูสรุปข้างล่างกันค่ะ สรุปจำนวนมากน้อยหรือเท่ากับของจำนวนธงชาติในแต่ละกลุ่มนะคะ ข้อแรกค่ะ กลุ่มที่มากที่สุดคือให้เด็กๆนะคะ ไปดูจำนวนนับที่เรานับไว้ค่ะ กลุ่มที่มากที่สุดคือกลุ่มที่2นะคะ เราก็เติมเลข2ลงไปค่ะ ต่อไปค่ะข้อ2ค่ะ กลุ่มที่น้อยที่สุดคือ กลุ่มไหนคะ กลุ่มที่4นะคะ เราก็เติมเลข4ลงไปค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ กลุ่มที่มีจำนวนเท่ากันนะคะ เลขเหมือนกันเลย คือกลุ่มไหนเอ่ย กลุ่มที่1และกลุ่มที่3นั่นเองค่ะ เด็กๆก็เติมลงไปค่ะ ให้เรียบร้อยนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองดังๆค่ะ